สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
โอ๋ ภัคจีราต้องฝืนยิ้มให้ลูก-ร้องไห้กับตัวเองทุกวัน ชีวิตครอบครัวไม่เป็นไปตามฝันล่าสุดโอ๋ ภัคจีราได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการเรื่องที่จำฝังใจที่สุดตอนที่ครอบครัวล้มละลายบ้านก็ต้องขายเงินไม่มีสักบาทพร้อมเล่าช่วงเวลาสุดซ่าเคยคบซ้อนบ้างรถไฟชนกันบ้างเผยกฎของตัวแม่เมื่อพูดถึงแฟนเก่าเราต้องเป็นไม้หนึ่งเท่านั้นถามว่าภาพจำฝังใจที่โอบอกว่าไม่เคยลืมเลยคืออะไรเจ้าตัวกล่าวว่าตอนเด็กเจอเหตุการณ์บ้านล้มละลายที่บ้านจะต้องขายแล้ววันนั้นฝนตกตอนนั้นคุณพ่อไม่อยู่เงินก็ไม่มีสักบาทแม่ก็ดูน้องที่เล็กอยู่ก็เลยไปยืนรอรถจำได้เลยป้ายรถเมล์มีร่มไปคันหนึ่งน้องก็ยังเล็กแม่ก็อุ้มน้องแล้วเรายืนอยู่ข้างหลังเราก็เลยรู้สึกแบบน่าสงสารจังเลยภาพนี้มันคงเป็นภาพที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างให้ครอบครัวนี้รอดถามว่าโอเองเป็นคนเจ้าชู้ไหมเจ้าตัวกล่าวว่าโอเองอาจจะเป็นคนขาดความรักมันก็มีช่วงเวลาที่ซ่าก็มีเหมือนกันโอมีกฎโอจะไม่ชอบแบบสมมติว่าเรารู้จักพี่อ้อยโอจะไม่มีทางเอาแฟนพี่อ้อยแม้กระทั่งเลิกกันแล้วนะคนที่เคยเป็นแฟนเก่าโอเราจะพูดว่าเราเป็นไม้หนึ่งถามว่าเคยคบซ้อนไหมก็มีถามว่าแต่ที่สุดแล้วสาวแซ่บของเราก็มาเริ่มต้นมีชีวิตครอบครัวเจ้าตัวกล่าวว่ามันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เราจบแล้วมีครอบครัวที่มีความสุขในตอนนั้นแล้วมันเหมือนโชคร้ายกลับมาหาโออีกแล้วเอาจริงๆเห็นโอหัวเราะหรืออะไรต่างๆโอก็จะรู้สึกว่าโอเป็นคนเก็บมันก็ไม่มีแรงมันเหมือนกับมันต้องยิ้มกับลูกมันช็อกโอภูมิใจในความอดทนของตัวเองมากกว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานวันนี้เศร้าอาชีพเรามันใช้อารมณ์แล้วคนที่มองเราบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเราอดทนทุกอย่างถามว่าเราจะได้ยินคำหนึ่งบ่อยมากเลยว่าอดทนเพื่อลูกโอกล่าวว่าโอทำไม่ได้ค่ะถามว่าและอีกหนึ่งความรักมาเจอรุ่นใหญ่โอกล่าวว่าเขาเปิดโลกให้โอมากให้เรารู้ว่าการไปเที่ยวการเป็นวัยรุ่นต้องทำอย่างนี้นะเขาเป็นแฟนคนแรกที่เปิดประตูรถให้โอตอนนั้นโอรู้สึกว่ามีสีสันมากถ้าคบกับพี่คนนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบเราฝากชีวิตกับเขาได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ